Thank you everyone.
ฟังเพลงนี้นะฮะเป็นเหมือนได้เรียนภาษาอังกฤษไปในตัว
ค่ะ ใช่ คือต้นฉบับเขาก็แบบ speak English อยู่แล้วพี่ต้น
เขาไม่พูดเยอะขนาดนี้นะแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่แต่พี่ต้นเขาเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษไง เวลาเรา
อ๋อ
ไปร้องเพลงศิลปินคนไหนเราจะซึมซับมา you know
อ๋อ โอ้โยโย่ I know I know
yeah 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 โอเค เมื่อกี้เราได้ฝึกเพลงภาษาอังกฤษไปแล้ว
อ่าเป็นจังหวะแบบว่าคูลๆนิดนึง
yeah cool cool เย็นเย็น
อ่าแต่ไม่มีแต่ไม่มีใครขยับเลยนะเมื่อกี้
เออมาเฉพาะต้นแขนไง
เออ ยืนเป็นท่อนซุง
เราต้องการต้นขาด้วย เราต้องการต้นขาขยับด้วยใช่ไหมไบร์ทอืม
ใช่นี่ดูหุ่นแต่ละคนนี่ควรจะได้ออกกำลังกายกันนะฮะ นะ
เดี๋ยว
จริง
ความหมายของไบร์ทคือ
ๆความหมายเราคือเขาอยู่ดีกินดีเราก็มีความสุขไง แต่ แต่มันควรจะได้ออกกำลังกายหน่อยไง
อ๋อ
เออ
ถ้างั้นเราจะมาออกกำลังกายพร้อมกัน
ใช่ครับผม
โอเค
ลาไปด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันใครไม่ลุกมีโกรธนะ
ข้างหน้าลุกเลยค่ะ ข้างหน้าลุกเลยค่ะลุกค่ะลุกค่ะ
ใครไม่ลุกมีโกรธนะ
ลุกค่ะ ตะคริวกินลุกขึ้นค่ะ อ่า ลุกขึ้นก่อนนะคะ ลุกขึ้นเลยนะคะ
ใครไม่ขยับมีโกรธเลยครับ
ใช่ต้องลุกค่ะ บัตร
เวทีแค่นี้นี่เรายังแบบว่าเต้นไม่พอเลย
บัตรสามพันคุ้มให้คุ้มนะคะ
เออ
บัตรสามพันต้องลุกขึ้นนะคะ บัตรสามพันนะคะ
ใช่
อ๋อ ลุกไม่ไหวมันจะบังข้างหลังด้วย ข้อเข่าไม่ดีด้วย
อ๋อ โอเคโอเคเราให้อภัย
โอเค
ข้างบนขอมันๆเลยนะครับ
อ่า อย่าโดดลงมาก็พอ
มีอ่ามีเสาให้เกาะนะเอาเลย
<laughs> เกาะได้อย่าลูด
อ๋อโอเค
อ่า โอเค ถ้างั้น ถ้าพร้อมแล้ว music มา เฮ้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจนี่มันโคตรโคตรไป
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าใจเนี่ยคือ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ แต่อยากจะถามเอาให้จะชัวร์เธอโสดไหมเออจะได้กลับหัว I love you
เธอบอกให้ดูเอาไว้คืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแต่นัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมา
เฮ้เฮ้ ยังไง แต่ ที่เรารีบโทรมาให้ดี อย่าไปข้างหน้าค่ะ
มาพร้อมกันความโสดประมาณก็ถึงจะไปถึงจะไปถึงจะไปไปโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดมันน้อยเวลาแต่ไปเที่ยวมาก็ได้แล้วนะใจใหญ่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 โอ้ยไปเดินเจอตัวแม่ก็เต็มเว้ย
โอ๊ย น้องเขางง
เอาเร็วโดดเร็วเร็วเจ็บอก
ซ้ายเลยลงมาต่ำลงมา ถูกคนเท่มาโยนผมหวังให้ยากแต่ตีสองเวลาความโสดเธอหมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
ยังไง
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอจะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้
โทรเองคนนี้กับแฟนไม่มาก็เออมาตอนนี้ฉันที่โสดกับแฟนไม่มีฉันอยากจีบเธอบอกจะไปมานัดกันให้ดีแฟนไม่จีเรารีบโทรมาให้จีบยังไงล่ะ
พร้อมกันความโสดปะมานะปิดกระปายปิดกระปายปิดกระปายปายโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยฉันได้เจอตัวแม่เต็มเต็มเลย
เฮ้เฮ้ ขอดูมือขอดูมือให้เธอสวยมีโปรโมชั่นดีๆความโสดอย่างนี้ไม่มีมาบ่อยไม่ได้มาเจ๊เกตที่มีเงินจริงๆไม่ได้มาอ่อย
ขอตัวแม่หน่อย โอ้ไม่อ่อย
อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยในจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดแนะนำมีน้อยนะคะ พูดเลย เฮ้เฮ้
มา ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
คนว่าไง
อย่าเฉาอย่าเฉา ด้านนี้ว่าไงฮะ
ด้านนี้ว่าไงบ้าง
มา ความโสดปะ
มากระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดกิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยอันนี้จะสองร้อยโสดไปบางเวลากับแฟนเธอมาก็ได้เวลา
ใจใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาความโสดปะมาปิดกระปายปิดกระปายปิดกระปายปายโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 
โอ้ยจะได้เจอตัวแม่เต็มเต็มเฮ้ย
อ้าวอ้าว
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้นะฮะสนุกมากๆจริงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครเดินทางมาไกลก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและกันนะครับ สวัสดีพวกเราลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you everybody see you.